สวัสดีค่ะ เกษตรสวนหลังบ้านนะคะ วันนี้ก็เข้าสวนตอน เกือบเที่ยงนะคะ มาตัดตะไคร้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้อากาศ แดดเปรี้ยงนะคะ แต่ก็ก็มีแบบ มืดครึ้มมาทางโน้นนะคะ วันนี้ก็น่าจะตกอีกนะคะ วันนี้ก็ได้งานอะไรบ้าง ค่ะ วันนี้ก็ตัดแต่งกิ่งชะอมนะคะ แล้วก็ เก็บตะไคร้ส่งแม่ค้าเหมือนเดิมนะคะ ตะไคร้ก็เหลือแค่นี้นะคะ ก็จะเก็บหมดแล้วนะคะ ที่ปลูกไว้ตรงกลางระหว่าง แถวต้นมะพร้าวนะคะ ก็เหลือแค่นี้นะคะ เมื่อวานนะคะ เมื่อวานตอนเย็นกับวันนี้นะคะ ก็ตัดแต่งกิ่งชะอมนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ บรรยากาศในสวนของเราตอนนี้ก็ประมาณนี้นะคะ มะพร้าวก็เริ่ม ติดลูกให้ติดลูกให้เราได้กินบ้างแล้วนะคะ บางต้นก็ยังไม่ออก บางต้นก็ออกนะคะ มันจะออกไม่พร้อมกันนะคะ ต่อไปถ้าเราเอาต้น ตะไคร้ออกนะคะ ก็จะเหลือแค่มะพร้าวสองแถวนี้นะคะ แล้วก็ชะอมตรงฝั่ง ก็ว่าจะปลูกจะเลิกจะเลิกปลูกนะคะ จะเลิกปลูกตะไคร้ตรงตรงกลางแถว ต้นมะพร้าวแล้วนะคะ เพราะว่า แรงงานไม่พอนะคะ เวลาหญ้ามันขึ้นมัน มันกำจัดยากหน่อยนะคะ มันไม่สะดวกเราเท่าไหร่ก็เลย จะ ลดลงนะคะ ให้มันเวลาตัดหญ้าจะได้ง่ายๆขึ้น ก็จะย้ายไปทำ อีกแปลงหนึ่งที่อยู่หลังบ้านใกล้ๆนะคะ เพราะว่า ส่วนของเราก็จะมีแปลงนี้แล้วก็ แปลงฝั่งตรงโน้นนะคะ ก็ประมาณอีกไร่หนึ่ง อันนี้ก็เนื้อที่ประมาณสองไร่นะคะ ที่ทำอยู่นี่ ก็มันเกินแรงนะคะ มันเกินแรงเราก็ต้องลด ปริมาณพื้นที่ลงนะคะ บรรยากาศในสวนก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวร่มนะคะ มะพร้าวก็ได้กินไปแล้วเป็นบางส่วนนะคะ นี่ก็มะละกอมะละกอก็ยังมีอยู่นะคะ ลูกใหญ่มาก มันจะมีต้น ส้มโอนะคะ ต้นส้มโอ กับต้นลำไยนะคะ ที่เราจะล้อมล้อมไปปลูกที่หลังบ้านนะคะ เอาไว้ใกล้ๆ ต่อไปก็จะได้แบบ ให้มันเหลือแค่ต้นมะพร้าวนะคะ การดูแลก็จะง่ายขึ้นนะคะ นี่นะคะต้นส้มโอของเรานะคะ เพราะว่าถ้าเวลามันโตขึ้นมันก็จะไปเบียดกันกับต้นมะพร้าวนะคะ เราก็เลยจะตัดสินใจจะเอาออก นะคะ ไปปลูกที่อื่นนะคะ อันนี้ก็ขุดไว้แล้วนะคะ ก็จะมายกไปตอนเย็นนะคะ เป็นลำไยพันธุ์นะคะ ถ้าต้นมันใหญ่มันก็จะไป เบียดกับต้นมะพร้าว น้อยหน่าต้นนี้ก็ว่าจะตัดออกนะคะต้นนี้ต้นนี้จะตัดออก พุทราสามรสก็จะเอาออกเหมือนกันนะคะเนี่ย เพราะว่าเมื่อก่อนตอนปลูกนั้น เราปลูกก่อนต้นมะพร้าวนะคะ มันก็เลยไม่แปดเป็นแถวนะคะ มันเหลือมันไม่ตายเราก็เลย ปล่อยมันไว้นะคะ เราก็เลยปล่อยมันไว้ ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ